สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำระบบฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูลสมาชิกนะครับ ที่มีการสมัครสมาชิกใหม่หรือว่าลงทะเบียนเข้ามาใหม่นะครับ เมื่อลงทะเบียนเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะทำการสร้างรหัสให้กับผู้เรียนนะครับ เมื่อผู้เรียนได้รหัสแล้วนะครับ ก็จะนำรหัสนั้นมากรอกแล้วก็ login เข้าสู่ระบบในครั้งต่อไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมี text นะครับสำหรับแสดงข้อความ มี btn next นะครับสำหรับไป layout ถัดไปนะครับ ซึ่งเราจะทำการออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้า login นี้นะครับ จากนั้นก็จะมี layout ที่ชื่อว่าแบบทดสอบนะครับ ซึ่งจะจำลองการสอบทั้งหมด 3 หน่วยนะครับ ในแต่ละหน่วยก็จะมีการคลิกเข้าสอบ แล้วก็มีการบวกคะแนน แล้วก็บันทึกคะแนนนะครับ แล้วก็จะมีการโชว์คะแนนว่าแต่ละหน่วยนะครับ คนสอบได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละครั้ง และเมื่อเข้าสู่ระบบมาแต่ละครั้งก็จะสามารถเห็นคะแนนเดิมที่เคยสอบไว้แล้วได้เลยนะครับ นี่คือระบบที่เราจะทำในคลิปนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราออกแบบนะครับเรียบร้อยนะครับ เช่น BG นะครับเอามาใส่ จากนั้นก็จะมี Text Box สำหรับ login นะครับ แล้วก็ Text Box สำหรับลงทะเบียนเข้าเรียนนะครับ ก็จะมีปุ่ม login ปุ่มลงทะเบียน แล้วก็ text แสดงข้อความแล้วก็ปุ่มนะครับ แค่นี้นะครับในหน้า login ไม่มีอะไรมาก จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเพิ่ม Object ที่จะใช้ในระบบของเรานะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object นะครับ เพิ่ม Array เข้ามานะครับ จะใช้ในการเก็บข้อมูล จากนั้นคลิกขวา Insert New Object เพิ่ม Local Storage นะครับ เพื่อให้สามารถจดจำข้อมูลที่บันทึกไว้ได้นะครับ จากนั้นคลิกขวา Insert New Object แล้วก็ไปนำเมาส์เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ ทีนี้เมื่อเรานะครับได้ Object ต่างๆ ครบเรียบร้อยนะครับ ตรง Array นี้นะครับ คลิกลงไปเราจะกำหนดความกว้างของ Array ครั้งแรกนี้ให้เป็น0ก่อนนะครับ ก็คือยังไม่มีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลใด ๆ ใน Array นะครับ เราจะให้สมาชิกที่ลงทะเบียนเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปแต่ละรอบเอานะครับ จากนั้นเราก็จะมาใช้คำสั่ง event กันนะครับ มาที่ e-login นะครับ คลิกขวา add global variable นะครับเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรแรกในการลงชื่อสมาชิกใหม่เราก็จะให้ชื่อว่า user name นะครับ แล้วก็ใช้ก็คือ text นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเค คลิกขวา add global variable นะครับ จะตั้งชื่อว่า code นะครับ เพื่อจะใช้ตัวแปรในการเก็บรหัสของสมาชิก ที่ลงทะเบียนเข้ามาแต่ละคนไว้นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้น add global variable นะครับ จะให้มีการเก็บคะแนนสอบอยู่ 3 หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตั้งชื่อ score 1นะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V Ctrl V นะครับ มี score ทั้งหมดอยู่ 3 หน่วยนะครับ เมื่อเราเตรียมนะครับตัวแปรครบแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ add event ขึ้นมา ไปที่ System นะครับ เลือก On start of Layout นะครับ เมื่อเปิดแล้วขึ้นมานะครับ เราจะจัดการค่าอะไรบ้างนะครับ เราก็จะให้เคอร์เซอร์อยู่ในกล่อง 2 กล่องนี้นะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ เราก็ add action ขึ้นมา ไปที่นะครับ text box login นะครับ set css style นะครับ ให้เป็น font size นะครับ ขนาดของฟอนต์มีขนาดเท่ากับ 30 px นะครับ พิกเซล done จากนั้น add action นะครับ text box login set css style นะครับ แล้วก็ไปเลือก text align แล้วก็ให้เป็น center นะครับ ให้อยู่ตรงกลางนั่นเองครับ done แล้วก็ add action ขึ้นมาให้ checkbox login นะครับ set focus นะครับ ให้เคอร์เซอร์กระพริบอยู่ในช่อง login นี้นะครับ จากนั้น add action ขึ้นมาทีนี้ text box register มั่งนะครับ ก็ set css style เหมือนกันนะครับ เลือกฟอนต์นะครับไซส์ให้มีขนาดนะครับ 24 px done add action ไปที่ css style นะครับ แล้วก็ไปเลือก text align ให้เป็น center นะครับ done โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของการจัดการกล่องสำหรับ login แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ จากนั้น add action ขึ้นมาเราจะให้ btn next นะครับ set visible เป็น invisible ให้ซ่อนปุ่ม next ไว้ก่อนนะครับ จากนั้น add action ขึ้นมาไปที่ text pop up set text นะครับ ให้เป็นข้อความว่างไว้ก่อน done นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมารันทดสอบในหน้าแรกกันดูนะครับ run layout เมื่อ run layout ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่านะครับ กรณีที่ยังไม่มีรหัสให้ลงทะเบียนสมาชิกใหม่นะครับ จะต้องมาลงตรงนี้นะครับ แต่ถ้านะครับเคยลงทะเบียนมาแล้ว เราก็มาป้อนรหัสตรงนี้นะครับ นั่นคือลักษณะการทำงานนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาที่นะครับ add event ขึ้นมา ไปที่เมาส์นะครับ on object click แล้วก็ click to shoot นะครับ ถ้าสมาชิกมีการลงทะเบียนใหม่ทำยังไงนะครับ Done คลิกขวาที่ลูกศรสีเขียวหน้าเมาส์นะครับ แล้วก็ add sub event ขึ้นมา ไปที่ system compare to value นะครับ ในส่วนของ first value นะครับ เราก็พิมพ์ text box ขึ้นมานะครับ เลือก text box register แล้วก็ not equal to นะครับ 0 นี้ก็พิมพ์ double quote เข้าไป done text box register dot text dot text double click เข้าไปนะครับ done ถ้านะครับมีการกรอกชื่อสมัครเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ add action เลยนะครับ ไปที่ system ทำการ set value นะครับ user name นะครับ เอามาจากไหน username เอามาจาก text box นะครับ register dot text double click เข้าไป done นะครับ เมื่อนำชื่อที่กรอกเข้ามาเข้าไปเก็บแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ add action ขึ้นมา ไปที่ system นะครับ set value จากนั้น variable ที่ชื่อว่า code นะครับ เราก็จะให้มีรหัสเข้ากับผู้เรียนคนนี้นะครับ username คนที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับ รหัสนี้เอามาจากไหนนะครับ เอามาจาก array นะครับ dot width ครับ done ซึ่งตอนแรกนะครับ array นี้ width จะเป็น0เพราะฉะนั้นโค้ดของคนนี้ก็คือได้รหัส0นั่นเอง จากนั้นเราก็ add action ขึ้นมานะครับ ไปที่ array นะครับทำการนำข้อมูล username และโค้ดเนี้ยเข้าไปเก็บไว้ใน array นะครับ โดยการ push นะครับ double click push ขึ้นมานะครับ เราจะ push back เข้าไปนะครับ ค่าที่จะนำเข้าไปเก็บใน array มีค่าอะไรบ้างนะครับ ก็คือ username นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า username ขึ้นมา double click เลยนะครับ จากนั้น comma นะครับ คั่นด้วย and นะครับ เพื่อจะเชื่อมข้อมูลนะครับ แล้วก็ double quote ขึ้นมา ใน double quote นี้นะครับ เราจะคั่นข้อมูลแต่ละอย่างด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ เสร็จแล้วก็ and อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเชื่อมด้วยตัวแปรที่ชื่อว่า score 1นะครับ ทีนี้เชื่อมด้วย and นะครับ แล้วก็ double quote นะครับ ตามด้วยคอมมานะครับหรือเราจะใช้วิธีการ Copy เลยนะครับ แบบนี้เลย Ctrl C Ctrl V ลงไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น score 2นะครับ Ctrl V ลงไป เปลี่ยนเป็น score 3นะครับ นั่นก็คือเราจะนำนะครับ ชื่อ username score 1 2 3 นะครับนำเข้าไปเก็บใน array คลิกที่ปุ่ม Done เมื่อเรานำเข้าไปเก็บแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำให้มีการบันทึกข้อมูลลงไปใน local storage ด้วยนะครับทำอย่างไร เอาอันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องมาที่ on start of layout ก่อนนะครับ add action ไปที่ local storage เลือก check item exist นะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อคีย์ขึ้นมาเองนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อคีย์ว่า user นะครับ แล้วก็ Ctrl C ไว้นะครับ done จากนั้นคลิกขวาตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก insert new event above นะครับ แปลว่าเราจะทำ event อยู่ข้างบนบรรทัดนี้นะครับจากนั้นมาที่ local storage ไปที่ on item exist นะครับ แล้วก็ Ctrl V ชื่อคีย์ลงไป done add action ขึ้นมา ไปที่ local storage นะครับ ให้ทำการ get item นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา Ctrl V ชื่อคีย์เข้าไป done นะครับ เมื่อ get แล้วทำไงต่อนะครับ เราก็คลิกขวาตรงเมาส์อีกนะครับ แล้วก็ insert new event above ไปที่ local storage นะครับ ไปที่ on item get นะครับ แล้วก็ Ctrl V เข้าไปนะครับ done เมื่อ get ค่าได้แล้วนะครับ เราก็จะ add action ขึ้นมา ไปที่ array นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการโหลดข้อมูลนะครับ ดับเบิลคลิกที่โหลดนะครับ ข้อมูลที่โหลดจะโหลดแบบ JSON เข้าไปเก็บไว้ใน array นะครับ เอามาจากไหน เอามาจาก local storage นะครับดับเบิลคลิกที่ local storage dot item value นะครับนำค่าทั้งหมดจาก local storage เข้าไปเก็บไว้ใน array นั่นเองนะครับ done โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อสมาชิกนะครับ มีการสมัครเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำค่าเข้าไปเก็บใน array เมื่อเก็บแล้วเราก็จะบันทึก local storage ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะ add action นะครับ ไปที่ local storage นะครับทำการ set item นะครับ key ก็คือ key ที่ชื่อว่า user นะครับ key ที่ชื่อว่า user อันเดิมของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ value เอามาจากไหนนะครับ value ก็เอามาจากใน array ที่เราเพิ่งใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า array นะครับ dot as json นะครับ แล้วก็ done เมื่อทำการบันทึกข้อมูลใน local storage เรียบร้อยนะครับ เราก็ add action ขึ้นมา ให้ btn next เนี่ย set visible นะครับ แล้วก็เลือกเป็น visible done นะครับ ให้มีปุ่ม next เพื่อจะไป layout ถัดไปเข้าไปสอบเข้าไปเรียนได้นะครับ จากนั้น add action ขึ้นมานะครับ ไปที่ text pop up ทำการ set text นะครับ set text แล้วก็นะครับแสดงข้อความขึ้นมานะครับ ว่า รหัส ใน การ เข้าเรียน ของคุณนะครับ คุณอะไรนะครับ ก็คือให้เชื่อมด้วย and นะครับ ตามด้วยชื่อตัวแปร username นะครับ ที่เราบันทึกชื่อเขาไว้แล้วนะครับ username แล้วก็ and นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย double quote นะครับ ในเครื่องหมายคำ double quote ก็คือเราต้องการให้มีคำว่าอะไรอยู่ในนั้น เราก็บอกว่า คือ นะครับ พิมพ์คำว่า รหัส ของคุณ username คือ จากนั้นนะครับเราก็เชื่อมด้วย เครื่องหมาย and แล้วก็ตามด้วยโค้ดนะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่าโค้ด done นะครับ ที่เรากำหนดว่าโค้ดของคุณคือเลขอะไรนะครับ จากตรงนี้บรรทัดนี้นะครับ เราก็จะเอาโค้ดมาโชว์บอกว่าต่อไปคุณต้องใช้รหัสนี้นะครับในการเข้าเรียนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาลองทดสอบนะครับว่าถ้ามีการ ลงทะเบียนเข้ามาแล้วจะนำข้อมูลไปเก็บไว้ใน array ได้อย่างไรนะครับ ในที่นี้จะลองรันแบบ debug นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ จะเห็นว่านะครับถ้าเรามาคลิกดูที่ array นะครับ ตอนนี้ array width เป็น0นะครับ ก็คือยังไม่มีช่องเก็บข้อมูลเลยนะครับ มีแต่ชื่อ array เฉยๆนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ local storage ก็เช่นเดียวกันนะครับlocal storage ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรานะครับทำการลงทะเบียนตรงนี้นะครับจะลงทะเบียนเลยนะครับ สมาชิกชื่อว่าอภิวัฒน์นะครับ จากนั้นกดปุ่ม register นะครับ พอกดปุ่ม register ปั๊บนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลจะถูกนำเข้ามาเก็บไว้ใน array นะครับ ในช่อง index 0นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาช่อง index นี่แหละไปเป็นโค้ดนะครับ ให้เป็นรหัสในการเข้าเรียนครั้งต่อไปของอภิวัฒน์นั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว pop up ก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมาว่ารหัสการเข้าเรียนของคุณอภิวัฒน์คือ0นะครับ จากนั้นถ้ามาดูใน local storage นะครับ จะเห็นว่ามีการบันทึกข้อมูลนะครับ แบบ JSON เข้ามาไว้ใน local storage เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับถ้านะครับสมาชิกนะครับเราลอง restart ใหม่ก็ได้นะครับ สมาชิกเข้ามาใหม่ในวันหลังนะครับ และต้องการจะเข้าเรียนก็ไม่ต้องมา สมัครใหม่นะครับ แค่กรอกรหัสตรงนี้นะครับ รหัสคือ 0 ก็กรอกรหัส 0 ลงไป แล้วคลิกที่ปุ่ม login นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ทำโค้ดตรงนี้นะครับ เรามาทำโค้ดกันต่อเลยนะครับ กรณีที่ใส่รหัสแล้วกด login นะครับ แล้วก็ add event ขึ้นมา ไปที่เมาส์นะครับ on object click click to choose นะครับ ถ้าเมาส์มาคลิกที่ปุ่ม login done จากนั้นคลิกขวานะครับ add sub event ขึ้นมาไปที่ system นะครับ compare to value first value นะครับ ก็คือ text box login นะครับ dot text comparison ก็คือ not equal to นะครับ ค่า second value ก็คือ double quote นะครับ ถ้ากล่องไม่ว่างนะครับ มีการกรอกรหัสเข้ามา เราก็บอกว่า add action นะครับ ไปที่ system นะครับ ทำการ set value ทีนี้โค้ดเอามาจากไหนนะครับ โค้ดก็เอามาจาก ที่เขากรอกเข้ามาก็คือ text box login dot text นั่นเองนะครับ done จากนั้นก็ add action ขึ้นมานะครับ ไปที่ system set value นะครับ user name นะครับ user name เอามาจากไหนนะครับ ก็จะต้องไปเอามาจาก array นะครับ ที่เขา สมัครเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ย array ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับ array ตรงนี้เราจะมองข้อมูลในนี้ เป็น index นะครับ อภิวัตคือ index 0 score 1ก็คือ index 1 index 2 index 3นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาเฉพาะชื่อ เราจะต้องใช้วิธีการ token at นะครับ แล้วก็แยกข้อมูลด้วยเครื่องหมายคอมมานั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็จะต้องพิมพ์คำว่า token at ขึ้นมานะครับ จากนั้นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ใน token at นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า array ขึ้นมานะครับ dot add นะครับณตำแหน่งไหนนะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับณตำแหน่งที่ชี้ไปที่โค้ดนะครับ เราก็พิมพ์รหัสก็คือโค้ดนะครับ โค้ดเขาก็คือโค้ด0ก็จะชี้ไปที่ช่องเก็บข้อมูล0นั่นเองนะครับ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์ออกมาจากวงเล็บตรงนี้นะครับ แล้วก็คอมมาชี้ไปที่ index ของชื่อก็คือ index แรกก็คือ0นั่นเองนะครับ คอมมานะครับ และ เราแยกข้อมูลนะครับ อยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote ก็คือ คอมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการ ตัดเอามาเฉพาะชื่อนะครับ แล้วก็ตัดเอามาเฉพาะ index แรกก็คือ0นะครับ done เมื่อได้ข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะให้ปุ่มนี้โชว์นะครับ Control มาเลยนะครับ แล้วก็ text pop up นะครับ ก็จะแสดงข้อความขึ้นมานะครับเข้ามาแก้เลยนะครับ ว่ายินดีต้อนรับคุณนะครับ ตรงนี้เราก็จะแก้ว่ายินดีต้อนรับคุณ username นะครับ แล้วก็ตรงนี้ลบออกนะครับ เราก็จะบอกว่า เข้าสู่บทเรียนนะครับ คลิกที่ปุ่ม Done นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา run debug ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ array นะครับ ก็จะโหลดข้อมูลมาเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าเป็นการโหลดข้อมูลจาก local storage นะครับ เอามาเก็บไว้ ทีนี้นะครับ เมื่อใส่รหัสตรงนี้เข้าไป นั่นก็คือ 0 นะครับ เพราะว่าเราจะเอาเลข index ตัวนี้เป็นเลขรหัสนะครับ เราก็ใส่ 0 แล้วก็คลิกที่ปุ่ม login นะครับ ก็จะเห็นว่ายินดีต้อนรับคุณอภิวัฒน์นะครับ ก็คือจะดึงค่าแรกมาโชว์นั่นเองนะครับ เข้าสู่บทเรียนนะครับ ทีนี้ถ้ามีการกดปุ่ม next นะครับ เพื่อเข้าไปสอบทำอย่างไรนะครับ เราก็ add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ mouse on object click click to shoot นะครับ ถ้าคลิกที่ปุ่ม btn next นะครับ เราก็จะ add action ขึ้นมา ไปที่ system นะครับ set value score 1นะครับ เราจะมีการเซตค่า score นะครับ ให้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ score 1เราก็จะเอาค่าจาก array นะครับ ไปเอาค่าจาก array ตรงเนี้ยนะครับ ส่งเข้าไปนะครับ ก็คือ token at เหมือนเดิมนะครับ token at วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ array dot add นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดตำแหน่งไหนตำแหน่งโค้ดนะครับ ที่รหัสเขากรอกเข้ามานะครับ จากนั้นคอมมานะครับ score 1นะครับ score 1ก็จะเป็น index 1นะครับ เพราะว่าชื่อเป็น index 0 score 1ก็จะเป็น index 1นะครับคอมมานะครับ แล้วก็double quote คั่นนะครับ หรือว่าตัดเอาเฉพาะหลังคอมมานั่นเองนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done ทีนี้นะครับ คลิกลงไป Ctrl C Ctrl V Ctrl V นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนเป็น score 2นะครับ แล้วก็ index ก็จะเป็น index 2 done ดับเบิลคลิกขึ้นมาเปลี่ยนเป็น score 3นะครับ Index ก็จะเป็น 3 done นะครับ เมื่อเรานะครับเซตค่า score เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ add action ขึ้นมา system go to layout test นะครับ done โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของหน้า login นะครับที่มีการเตรียมความพร้อมหรือว่าเซตคะแนนต่างๆ ที่จะเข้าไปสอบนะครับ เดี๋ยวในหน้าแบบทดสอบนะครับ เราจะมาทำในคลิปหน้านะครับว่าเมื่อสอบแล้วนะครับ มีการเก็บข้อมูลแต่ละคนแล้วทำอย่างไรให้มันเป็นระบบฐานข้อมูลได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ